อัลบั้มชุดที่สามไปแล้วเปลี่ยนทุกวัน เปลี่ยนนักดนตรีเยอะเลยครับ เพราะว่านักดนตรีก็เข้าเข้าออกออกกัน เล่นกับคนเก่งก็เหมือนเล่นกับนักฟุตบอลเก่งๆนะฮะ ในฝันตอนนั้นก็คือคิดว่าอยากจะเล่นกับนักดนตรีรุ่นพี่ที่เก่งๆทุกคนก็เลยเป็นคนรวมร็อคเคสตราขึ้นมา ก็ได้พี่ที่เก่งสมใจ หลังจากนั้นชุดที่สามก็มีความเบื่อว่าดนตรีร็อกเหมือนจะไม่คืบหน้าในในเส้นทางของสิ่งที่เราพอจะเรียนรู้มา มีดนตรีแจ๊สร็อกมีอิทธิพลดังมากตอนนั้นเข้ามาตอนยุคคาซิโอเปียเป็นแจ๊สร็อกร็อคเคสตราทำยังไงดีก็เป็นอะไรก็ได้ เป็นร็อกออเคสตราเป็นคลาสสิกร็อกเป็นเฮฟวี่เป็นทุกชนิดของร็อกได้ ก็มาพบว่าที่วงอยากเล่นแจ๊สร็อกบ้าง ก็เลยรวมใหม่ เป็นชื่อวงว่าออโตบาน แปลว่าทางด่วน
ซึ่งตอนนั้นผมยังไม่อยู่เลย
ฮะตอนนั้น
ผมยังเด็ก
ยังไม่มานะครับ ก็รวมกันมือคีย์บอร์ด คนแรกก็คือพี่หลุยนะฮะพี่หลุยทุกคนเคารพดีนักดนตรี
พี่หลุย
แล้วก็วงก็คือออโตบานทั้งหมดเลยนะครับ ผมเองก็ไม่อยากจะร้อง อยากจะยืนเป่าทรัมเป็ตคือกลับไปที่เก่าที่เคยยืนก็คือเป็นมือทรัมเป็ต ปรากฏว่าคนที่มาดูเนี่ยครั้งแรกลงที่โซโห แล้วก็มาลงที่เดอะกลาสนะครับ ตอนโซโหนั่นก็คือเหนียวแน่นเอาโอเค เดี๋ยวให้ให้คนนี้โทรศัพท์เสร็จก่อนนะฮะ นี่สวัสดีครับ เอาคนนี้ไปไว้ตรงอื่นเลยฮะ เสียเงินเท่าไหร่เธอ โอ้สี่พัน ขอบพระคุณครับ อนุญาตให้โทรศัพท์ได้ฮะ โทรต่อไปครับ อย่าฮะ อย่าหยุด โทรต่อไปครับ มายืนยืนโทรข้างหน้าเลยนะฐานใส่เสื้อเหมือนกัน ถึงโรงภาพยนตร์ก็ถึงได้ให้ปิดโทรศัพท์ก่อน เข้าใจโรงภาพยนตร์นะครับ โอ้โห มาเจอกับชีวิตจริง เอ๊ะ ฉันยังไงวะเนี่ย แล้วจากนั้นก็มาเป็นหรั่งร็อคเคสตราเดี่ยว เพราะว่าพี่ๆทุกคนในวงก็มา backup ให้ในสตูดิโอ แล้วก็ทิ้งออโตบานไว้ให้พี่ทุกคนพร้อมทั้งป้อมออโตบาน ปรบมือให้ป้อมอีกสักครั้งนะครับ นำออโตบานมาจนถึงวันนี้
ขอบคุณครับ
มีร้าน
ก็ได้โอกาสได้โอกาสจากพี่หรั่งนะครับ วันนี้พี่หรั่งจะมาในแนวของ
ที่เคยร้องมาเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว คนเดียว